สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังสวัสดีครับคุณแมวสาวครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง 19 นะคะ คุณผู้ฟังทาง FM 98.5 ค่ะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ วันนี้วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 23 มกราคม 2560 ค่ะ
ประเทศไทยเช้าวันนี้มีแค่2ข่าว
ค่ะ
ข่าวที่1สินบนโรลส์-รอยซ์
โอ้โห ยังไม่จบนะ ยังไม่จบนะ สัปดาห์ที่แล้วยันสัปดาห์นี้น่าจะยังฮอตฮิตต่อเนื่องค่ะ
ข่าวที่2ปยป
ปฏิรูปยุทธศาสตร์แล้วก็ปรองดอง
บางคนไปเติมวอแหวนปยปว
<laughs> คิดได้นะ คิดได้นะ ช่างคิดจริงๆซุกซนไปนะอันนั้น
สนเกินไปหน่อย เอาละครับสินบนโรลส์-รอยซ์ยังเป็นประเด็นร้อนนะครับขณะนี้เริ่มมีการตั้งคำถาม
ใช่ค่ะคุณปุ้ย ค่ะ
โรลส์-รอยซ์เนี่ยแห่งอังกฤษเนี่ยนะครับ จ่ายสินบนแค่การบินไทยบริษัทปตท.และบริษัทปตท.สผ.จริงหรือเปล่า
มีมากกว่านั้นไหม
บังเอิญ หน้า5ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
ค่ะ
ลมเปลี่ยนทิศแห่งหมายเหตุประเทศไทยได้เขียนไว้ดังนี้
ค่ะ ว่าไงคะ
จับเป็นประเด็นนะครับ ทุกคำเห็นจะไม่ไหวเพราะมันยาว
ค่ะ จับสรุปความโดยรวมคือ
ปฏิบัติการดังต่อไปนี้ ปฏิบัติการยืมปากชาวบ้าน
<laughs> ไทยรัฐ
เกิดอะไรขึ้นเราก็แค่จำเลยที่สองใช่ไหมครับ
จัดไปค่ะ
ครับ หน้า5ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้บอกว่า บริษัทโรลส์-รอยซ์ผมเข้าใจว่าคุณลมเปลี่ยนทิศแห่งหมายเหตุประเทศไทย เข้าไปอ่านข่าวภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
เข้าไปอ่านข่าวภาษาอังกฤษของ BBC จึงเก็บความได้แบบต้องบอกว่าหมดจด
ละเอียด
เบ็ดเสร็จนะครับ คุณลมเปลี่ยนทิศบอกว่าโรลส์-รอยซ์ รับสารภาพกับศาลสูงอังกฤษว่าได้ติดสินบนเจ้าที่รัฐนักการเมืองและพนักงานบริษัทใน7ประเทศ ประกอบด้วย ประเท
ค่ะ
ศไทย อินโดนีเซียอินเดียรัสเซียจีนมาเลเซียและไนจีเรีย อีกท่อนหนึ่ง คุณลมเปลี่ยนทิศเขียนว่า โรลส์-รอยซ์ได้รับสารภาพว่าได้จ่ายสินบนให้กับ3หน่วยธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ
3หน่วยธุรกิจใน7ประเทศ 1. อากาศยานเอกชนก็พอนึกออก
ก็บริษัทสายการบินเนี่ยแหละการบินไทย
การบินไทย 2. อากาศยานทหาร
อ้าวแสดงว่ากองทัพต้องมีการจัดซื้ออะไรที่เกี่ยวกับโรลส์-รอยซ์
ไม่ทราบไงไม่ทราบ
ใน7ประเทศใช่ไหมเขาไม่ได้ระบุว่าไทยโดยตรงใช่ไหม
และ3ใช่ครับใช่ครับและ3ระบบพลังงาน
ก็ปตท.
ก็คือปตท.และปตท.สผ.
ค่ะที่ถูกเปิดเผยออกมาแล้วนะคะในส่วนของพลังงานกับด้านสายการบิน
ผมเข้าใจว่าคุณลมปิดทิศนี่ก็คงต้องรับโทรศัพท์นิดหนึ่งวันนี้ อาจจะทั้งวันด้วย ไปถอดความมาจากต้นตอข่าวภาษาอังกฤษ
ค่ะ
โรลส์-รอยซ์ไปรับสารภาพกับศาลสูงของอังกฤษ จ่ายสินบน7ประเทศ จ่าย3หน่วยธุรกิจอากาศยานเอกชนอากาศยานทหารและ ระบบพลังงาน ก็ไม่ทราบสิครับในแต่ละประเทศอาจจ่ายแค่1หรือ2หน่วยธุรกิจในบางประเทศอาจจะ จ่ายมันครบทั้ง3หน่วยธุรกิจสำหรับประเทศไทยมีข้อมูลแค่2หน่วยธุรกิจ
ใช่คือสายการบินกับพลังงานค่ะที่เปิดออกมาแล้วนะคะจากรายงาน
รับทราบกันตามนี้นะโอเคครับเอาละครับย้อนกลับไป ดูข้อมูลการจ่ายใต้โต๊ะการจ่ายสินบนของการบินไทยกรณีโรลส์-รอยซ์สักนิดหนึ่งสิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นจอเลยนะฮะระหว่าง 2534 ถึง 2548 โรลส์-รอยซ์ไปรับสารภาพกับศาลสูงอังกฤษว่าได้จ่ายทั้งหมด3ครั้ง
ค่ะ อืม
ครั้งที่ 1นะครับระหว่าง
ค่ะ
1 มิถุนายน
1
2534 ถึง 30 มิถุนายน 2535 ครั้งที่
ค่ะ
2 1 มีนาคม 2535 ถึง 31 มีนาคม 2540 ครั้งที่
40
3 1 เมษายน 2547 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2548 ในบัดดลเนี่ยนะครับ คุณกรุงเทพธุรกิจ ต้องให้เครดิตนิดหนึ่งนะครับไปแยกแยะเลย ว่าช่วงที่มีการจ่ายสินบนหรือจ่ายใต้โต๊ะครั้งที่ 1 ใครเป็นรัฐมนตรีใครเป็นประธานใครเป็นดีๆการบินไทย
ดีๆการบินไทยใช่ค่ะคือจับ
ก็ไล่เรียงกันไปเรื่อย
ใช่ค่ะช่วงเวลาเลยนะคะตามช่วงเวลาทั้ง3ช่วงเลยค่ะช่วงแรกเลย
ทีนี้เอาล่ะครับ โฟกัสไปที่การจ่ายสินบนช่วงที่ 3 ระหว่าง
ค่ะ
1 เมษายน 2547 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2548 นั่นนะครับ
ค่ะ
ข้อมูลกรุงเทพธุรกิจที่รวบรวมเรียบเรียงกันมานั้นนะครับรัฐมนตรีว่าการชื่อสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ใช่ค่ะจากพรรคเดียวกัน กับรัฐมนตรีช่วย <laughs> พูดผิดเชิญค่ะต่อค่ะ
คิดเร็วนะ
จำพรรคไม่ได้พรรคเพื่อไทยใช่ไหมกำลังจะบอกว่าพรรคไหน
คิดเร็วนะ คิดเร็วนะ
อืม
คิดเร็วนะ
อืม
รัฐมนตรีว่าการช่วงนั้นก็คือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการชื่อ
คุณวิเชษฐ์ เกษมทองศรีนะคะ
ครับ ใครเป็นประธานบอร์ดการบินไทยขณะนั้น
อาจารย์ธนงพิทยะค่ะ
ใครเป็นดีๆการบินไทยขณะนั้น
คุณกนกอภิรดีค่ะผ่านการสรรหาเข้ามาเลยนะคะ
และบังเอิญสื่อบางสำนักนะครับไปพาดพิง ไประบุว่า ซึ่ง ผมก็ไม่เห็นเอกสารภาษาอังกฤษนะ
ค่ะ
สื่อบางสำนักเขาบอกว่าโรลส์-รอยซ์ไปให้การว่า 18 ธันวาคม 2547 ได้นัดกินข้าวกับ
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เอาละสิครับ เมื่อไปให้การอย่างนี้และมาดูตารางเวลา 47 ถึง 48 ใครว่าการใครช่วยว่าการคมนาคมมันก็ยุ่งสิครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ดังนั้นแฟนๆนะฟังความรอบข้าง
ค่ะ
เราจะไปกันที่คุณวิเชษฐ์ เกษมทองศรีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ในช่วงที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ใช่ค่ะ
ระหว่าง 1 เมษายน 47 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 48
ค่ะ
สักครู่หนึ่งเราจะไปกันที่คุณ
สักครู่นะคะ
วิเชษฐ์เกษมทองศรี
คุณวิเชษฐ์เกษมทองศรีนะคะเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเผอิญจับช่วงเวลาแล้วอยู่ในช่วงนั้นพอดี
ครับ และบังเอิญเนี่ยสื่อบางสำนักบอกว่าโรลส์-รอยซ์ไปให้การว่า 18 ธันวาคม 47 นัดกินข้าวกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมโอ้มันก็ไปกันใหญ่
พร้อมแล้วนะคะไปกันที่คุณวิเชษฐ์ เกษมทองศรีค่ะอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
นี่ครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับได้เห็นข้อมูลที่เขากระเพื่อมกันตามหน้าสื่อแล้วนะครับว่า ชื่อของคุณวิเชษฐ์เนี่ยถูกพาดพิงนะฮะโดยนัยยะของมันนะฮะมานับห้วงเวลาช่วงเวลานั้นนะครับใครเป็นรัฐมนตรีช่วยก็บังเอิญคุณวิเชษฐ์และเขาอ้างว่าฝรั่งไปบอกว่าระหว่างปี
ครับผม
47 นั้นได้กินข้าวกับอดีตรัฐมนตรีช่วยมันก็ยุ่งสิครับคุณวิเชษฐ์ว่าอย่างไรครับ
อืม
คือจริงๆตอนนั้นก็มีรัฐมนตรีช่วย ต่อเนื่องกันมาหลายท่านแต่ประเด็นคือคุณดนัยผมเนี่ย ไม่ได้กำกับดูแลการบินไทยเลยนะครับแล้วก็ผมกำกับดูแลเรื่องกรมการขนส่งทางอากาศ
อืม
สถาบันการบินพลเรือนรสพ.แล้วก็วิทยุการบินซึ่งเป็นหน่วยงานที่ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องช่วยกับ พนักงานในการที่จะพัฒนา
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นผมไม่ได้กำกับดูแลมันก็ ไม่มีเหตุอะไรที่จะมาพบปะหรือพูดคุย
โอเค โอเค
อืม
ครับผม
ทีนี้อย่างนี้ครับคุณวิเชษฐ์ครับเรียงประเด็นที่หนึ่งเมื่อสักครู่คุณวิเชษฐ์บอกว่าในยุคที่คุณสุริยะว่าการคมนาคมนั้นมีรัฐมนตรีช่วยคมนาคมหลายคนถูกต้องใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะมีก่อนหน้านี้ตอนนั้นของผมมีผมกับคุณนิกรจำนงครับผม
อืม
ในยุคคุณสุริยะมีคุณนิกรกับคุณวิเชษฐ์เท่านั้นนะฮะ
ซึ่งคุณนิกรจำนงก็ไม่น่าจะเกี่ยว ครับซึ่งคุณนิกรจำนงก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องครับ
โอเค
อืมเพราะคนละพรรคอืม
ครับผม
โอเค ยุคคุณสุริยะรัฐมนตรีช่วยมีแค่2คนคุณวิเชษฐ์กับคุณนิกรคุณนิกรอยู่พรรคชาติไทยจบ
ครับผม
อืม
กรณีของคุณวิเชษฐ์แม้อยู่พรรคเดียวกันกับคุณสุริยะซึ่งคุมการบินไทยโดยตรงก็ไม่ได้ถูกมอบหมายให้ดูแลการบินไทยถูกไหมฮะ
หน่วยงานผมที่ได้รับมอบหมายต้องเรียนคุณดนัยพูดตรงไปตรงมาเป็นหน่วยงานที่มีปัญหานะครับที่จะมีปัญหาแล้วก็จะต้องใช้เวลาในการพัฒนาร่วมกันอย่างเวลานั้นเนี่ยผมพยายามที่จะรักษารสพ.เอาไว้นะครับซึ่งมีปัญหาก็พนักงานก็ช่วยกันฉะนั้นหน่วยงานผมจะเป็นหน่วยงานที่
ค่ะ
แม้กระทั่งสถาบันการบินพลเรือนก็จะเป็นหน่วยงานที่ผมจะต้อง ช่วยกันพัฒนาเดินแต่ก่อนเนี่ยเป็นกรมการขนส่งอากาศทางอากาศอีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็น กองการบินพาณิชย์หรืออะไรสักอย่างครับ
ครับครับ เรียนถามนิดนึงนะครับ รัฐมนตรีช่วยคนก่อนหน้ายุคของคุณวิเชษฐ์นั้นมีคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลกับคุณประชามาลีนนท์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่นะฮะโอเค ทีนี้เป็นไปได้ไหมครับว่า ในบันทึกคำรับสารภาพของโรลส์-รอยซ์กับศาลสูงอังกฤษนั้นนะครับเวลาพูดถึงรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ไม่ได้พูดชัดเจนว่าขณะนั้นยังเป็นรัฐมนตรีช่วยอยู่หรือไม่หรือเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยเป็นไปได้ไหมครับ
ผมไม่ทราบจริงนะครับอันนี้ไม่ทราบครับคุณนายต้องขออภัยแต่ตัวผมเองไม่ได้กำกับดูแลพอไม่กำกับดูแลเนี่ย มันไม่มีเหตุอะไร ที่จะ
ที่เขาจะมากินข้าวด้วย
หรือจะต้องติดต่อดีลกับโรลส์-รอยซ์
คุย ครับ
แต่ว่ายุคนั้นรัฐมนตรีว่าการเขาดูเองใช่ไหมฮะการบินไทย
ยุคนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการดูแลครับครับ ครับ
นะฮะ
ครับ
ชัด
ครับ
ครับได้ครับได้ครับขอบพระคุณมากครับคุณวิเชษฐ์ครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
และคุณ
คุณวิเชษฐ์ เกษมทองศรีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม
ต้องกราบเรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับ เป็นข้อตกลงระหว่างเราสองคนกับรัฐมนตรีวิเชษฐ์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
รัฐมนตรีวิเชษฐ์บอกว่าพูดได้ในกรอบจำกัด
ใช่เพราะไม่รู้เรื่องนี้
ไม่รู้เรื่องนี้ขออย่าลากยาว
เออ
เราก็รักษาคำพูด เพราะถ้าเราไม่รักษาคำพูด วันหน้าวันหลังคุยกับใครก็ลำบาก
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จับประเด็นได้ดังนี้ครับ ระหว่าง 1 เมษายน 2547 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2548 ที่ฝรั่งมันบอกว่ามันจ่ายสินบนการบินไทย ห้วงเวลานั้นว่าการก็คือสุริยะ
ใช่รัฐมนตรีสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรัฐมนตรีว่าการดูการบินไทยโดยตรง
ว่ากันที่จริงช่วยว่าการมี2คน
ใช่ค่ะมีท่านนิกรจำนงนะคะแต่คนละพรรคกันไงแล้วก็มีคุณวิเชษฐ์ เกษมทองศรีจากพรรคเดียวกับคุณสุริยะ
คุณสุริยะกับคุณวิเชษฐ์พรรคเดียวกันก็คือพรรค
เพื่อไทยใช่ไหม
เพื่อไทย หรือพลังประชาชนผมจำไม่ได้แหละ
ตั้ง 47 48เนี่ยถึงนึกไม่ออก
ที่ขี้เกียจจะจำพลังประชาชนหรือเพื่อไทยก็กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ นะครับนะฮะทีนี้ ช่วงเวลานั้นคนที่กำกับดูแลการบินไทยโดยตรงนะก็คือสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ใช่รัฐมนตรีสุริยะดูแลโดยตรงแต่จริงๆในเอกสารของที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาก็บอกกว้างๆนะเขาบอกแค่ว่านัดกินข้าวดินเนอร์กับไทยก็เว้นที่เป็นรัฐมนตรีช่วยแต่ไม่ได้บอกว่ากระทรวงไหนอย่างไรมันกว้างมากด้วย
ไม่ได้บอกว่ากระทรวงไหน
ใช่บอกแค่เป็น
และบางทีก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่า เวลาฝรั่งมันพูดนะ บังเอิญคนที่มันกินข้าวด้วยเนี่ยอาจจะเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วย
หรือเปล่า
ว่าการกระทรวงคมนาคมก็ได้
เขาไม่ได้บอกไงว่าในสมัยนั้นบอกแค่เป็นรัฐมนตรีช่วย
แต่เอาเถอะครับยังไงก็ต้องขอบคุณกรุงเทพธุรกิจนะผมขโมยเอากราฟิกของกรุงเทพธุรกิจมาใช้
ของรัฐบาลไทย ค่ะ
มันชัดเจนเหลือเกิน
ใช่ค่ะมันเห็นภาพแล้วมันวางเป็นช่วงจังหวะแต่ละห้วงเวลาว่าใครเป็นคนรับผิดชอบโดยตรง
จะสรุปอย่างไรฮะ
ก็ต้องรอดูแหละค่ะว่าสรุปสุดท้ายออกมาจะเป็นใคร
แต่ว่าโอเค กลับไปดูกราฟิกของกรุงเทพธุรกิจน่าสนใจนะ
ใช่ค่ะมาไล่เรียงกันนิดนึงไหม
บวกกับข้อมูลของกัปตันโยธินภมรมนตรีอดีตผู้บริหารคนหนึ่งของการบินไทย
ค่ะ
ผมตั้งข้อสังเกตนะ การจ่าย ค่านายหน้าหรือจ่ายสินบนหรือจ่ายใต้โต๊ะของโรลส์-รอยซ์ที่บอกว่าจ่าย3ห่วงเวลาด้วยกัน
ค่ะ
ห่วงเวลาที่1นะฮะ1มิถุนายน 2534 ถึง 30 มิถุนายน 2535 ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงรัฐบาลคสช.ใช่ไหมครับ
ค่ะ รสช.ในยุคนั้น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะรสช.ในยุคนั้นรัฐบาลของคุณอนันต์
ช่วงรัฐบาล
รสช.
รสช.
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คสช.นะรสช.
รสช. ค่ะรสช.
รัฐบาลอานันต์ปันยารชุนไม่แน่ใจว่าอานันต์1หรืออานันต์2ผมจำไม่ได้
บิ๊กจ๊อดค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 3435 เป็นอานันต์1ค่ะ
แต่ห่วงเวลา นั้นน่ะนะครับ ว่าการก็คืออาจารย์นุกูลประจวบเหมาะหมายถึงคมนาคมนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ช่วยว่าการคือ
พลอากาศเอกสุเทพเทพรักษ์ค่ะเป็นรัฐมนตรีช่วย
ประธานบอร์ดการบินไทย
ยุคนั้นก็พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินค่ะ
บิ๊กเต้
บิ๊กเต้ใช่
ดีการบินไทย
ก็ยังเป็นทหารอากาศค่ะพลอากาศเอกวีระกิจจาธรค่ะ
เป็นช่วงที่ฝรั่งมันบอกว่ามันจ่ายใต้โต๊ะมากที่สุด 18.8 ล้านเหรียญสหรัฐ
ค่ะ
มากที่สุดนะ
อืม
<laughs> ช่วงนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะจ่ายมากกว่าทุกช่วง
ค่ะ
ที่จ่ายมากกว่าทุกช่วงนั้นคำอธิบายก็คือแต่เดิมนั้นเนี่ยการบินไทยใช้เครื่อง GE
ค่ะ ต้องเปลี่ยนไง โรลส์-รอยซ์อยากจะมาแทรกตลาด
ในยุคนาชาติมีออเดอร์พิเศษให้ต้องเปลี่ยนไปใช้ Pratt and Whitney
Pratt and Whitney อ่ะก็มีคู่แข่งละทั้ง GE Pratt and Whitney
คันพลิกกลับมายุครัฐบาลรสช
รสช.
3435
ค่ะ
โรลส์-รอยซ์อยากเข้าตลาด
ก็ต้องมาบุกตลาดเนี่ยมันต้องมาแทรกกับ GE กับ Pratt and Whitney มันยากนะ
ดังนั้นต้นทุนการบุกตลาดค่าบุกตลาดค่าแหวกตลาดค่าแหกตลาด เพื่อที่จะแทรกตัวเองเข้ามาในตลาดการบินไทยมันจึงต้องจ่ายสูงกว่าทุกช่วง
ใช่เพราะเขามีเจ้าถิ่นอยู่2รายไง
ไม่รู้สิ ผมว่า
อ่ะช่วงแรก
อ่ะพอจบพอ ทีนี้แม่ หลายยุคนะ
หลายยุค3ยุคค่ะที่เปิดออกมานะคะ
หลายยุคนะแต่น่าเสียดาย น่าจะเปิดชื่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในแต่ละช่วงที่มีการจ่ายใต้โต๊ะด้วย คือวอแหวนเนี่ยถ้าถามความรู้สึกผมนะ ผมไม่มั่นใจอะวอแหวนวิเชษผมว่าไม่น่าเกี่ยว แต่ว่าถ้าบอกว่าพอพานกับปอปาเนี่ย
อ้าว
มีโอกาส
<laughs>
แต่ถ้าพอพานกับปอปาเนี่ยอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงช่วยว่าการกระทรวงไหนผมจำไม่ได้ อยู่มาหลายกระทรวงแต่ละคนอยู่มาหลายกระทรวง
ใช่อยู่หลายกระทรวงอยู่หลายกระทรวงจริงค่ะ
นะ พอพานกับปอปาเนี่ยอดีตรัฐมนตรีช่วยสองคนนี้มีโอกาส ทำไมจึงบอกว่ามีโอกาส
ทำไมล่ะคะ
เพราะมีประวัติ
<laughs>
บางคนหนีคดีไปต่างประเทศอยู่นะ
หนีอยู่ด้วยนะตอนนี้ใช่ไหม
บางคนหนีคดีทุจริตไปอยู่ต่างประเทศก็มี
ค่ะหนีอยู่ค่ะ <laughs> ตามนั้น อย่าเยอะอย่าเฉลยเยอะ
แหม คุณอุตส่าห์ไปขยายความปอปาแล้วคุณไม่ขยายความพอพานเนี่ยมันไม่เสมอหน้ากันนะ
เหรอเดี๋ยวโทรหาทันทีเลยเนี่ย <laughs> ออกอากาศไปเนี่ย
เอาพอ
ขออนุญาตไปพักกันก่อนนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อช่วงหน้าค่ะพักสักครู่ค่ะ